สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆ เอฟซีเบิดสุหม่องสุบ่อนเลยครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมพ่อใหญ่ชายแล่นว่าวเนาะครับเนาะ เข้ามาแล้วพ่อใหญ่ชายก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ชายนำเด้อครับเด้อ มื้อนี้พ่อใหญ่ชายก็สิพาไปปล่อยว่าวครับผม นี่ลม ลมดีดี มื้อนี้ลมมาจังใดบุญ มื้อนี้พ่อใหญ่ชายก็สิพาไปแล่นว่าววงเดือนดวงนี้นะครับ วงเดือนเมตร 60 สายแข็งครับผม ตัวนี้สิไปปล่อย ฟ้าวไปปล่อยครับ ฝากไปถึงเอฟซีสายว่าวเบิดสุผู้สุคนล่ะครับผม ฟ้าวแล่นเด้อ ลมช่วงท้ายๆของปีแล้วเด้นี่ <laughs> ผู้ใดมีว่าวก็ฟ้าวเอาขึ้นฟ้า <laughs> เดี๋ยวสิบ่ได้แล่น พ่อใหญ่ชายก็ฟ้าวหัวขิดหัวขวมตั้งแต่เช้ามานี่แหละครับ นี่สิเอาดวงนี้ขึ้นครับผม บาดนี้ ไปพี่น้องลงท่งบาดนี้ บ่ได้แล่นยากดอก ลมแฮงปานนี้มัดโยนขึ้นรถครับผม ครับพี่น้องผม ตอนนี้เฮากลับมาฮอดสนามบินพ่อใหญ่ชายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เพื่อทำการปล่อยอีกุด เอ้ย ปล่อยวงเดือนขนาดเมตร 60 ดวงนี้แหละครับผม เป็นตัวน้อยครับ แต่ว่าสายแข็งพี่น้องตัวนี้ แข็งเป็นแข็ง ลมส่ำใดส่ำหนึ่งนี่เอาขึ้นบ่ได้ครับผม นี่ครับเบิ่งโค้งปีกพี่น้อง กับสนูเปิ้นยางสูตรพ่อใหญ่ชายล่ะครับผม ส่วนเทิงฟ้านะครับ ก็เป็นว่าวแม่ลูก ว่าวอีป่องของพ่อใหญ่ชายล่ะ ว่าวอีป่องดวงแรกของพ่อใหญ่ชาย นั่นครับ ลมเทิงบ่ค่อยมี กำลังเล่นแอวอยู่ กำลังโยกส่าย ส่ายไปส่ายมา ส่ายหาลม อ้าว ส่ายดีครับ <laughs> มันส่ายอยู่หั่นแหละครับผม เดี๋ยวเอาดวงนี้ขึ้นครับพี่น้องบาด <laughs> เอาดวงนี้ขึ้นครับ มาพี่น้อง มาลุ้นกันครับผมบาดนี้ ถ้าลมครับ มัดไว้แล้วก็ลมมาแล้วก็โยนขึ้นโลดครับผม ลมดีๆ ลมได้ๆก็ซัดขึ้นโลด นี่แหละตำราพ่อใหญ่ชาย บ่ค่อยมี บ่ค่อยได้แล่นดอกครับผม มีแต่ถ้าลม ลมมากก็โยนจวดขึ้นโลด แต่ว่าว่าวดวงนี้ลมส่ำใดส่ำหนึ่งโยนบ่ขึ้นเด้พี่น้อง อ่ะ ลมกำลังได้ครับผม เอ้า เข้ากัน โอ้ย เข้าบ่ผูกละสิแล่นว่าว เป็นตาเงิดคัก เรื่องผูกเข้าพี่น้อง ผูกก่อนสัตว์ โอ้ย บ้าๆ บอๆ ฟ้าวน้ำลม อ่ะ ผูกเข้าเรียบร้อยบาดนี้ ลมมาจวดโลดบาดนี้ หันสนูไว้ครับผม ดึงเชือกตึงๆ ปล่อยโลดครับบาดนี้ สาดเลย เอ้า ได้บ่ได้ สาม สอง หนึ่ง ไป ไปบ่ไป ตึ้ง ยังทันได้ได้ เอาไหมพี่น้อง ลมบ่ได้ครับ อุ้ย บาดนี้ หาลุ้นลมหัวนี่พี่น้อง หาลุ้นครับผม ได้บ่ได้ ได้บ่ได้ สาม สอง หนึ่ง ไป ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว นั่นครับพี่น้อง เบิ่งอาการมันครับ ลมเทิงบ่ค่อยแฮงครับผม พ่อใหญ่ชายผูกเชือกไว้บ่ยาวปานใด ส่วนทางนั้นก็เป็นบ่าวอีกุด บ่าวอีป่องพ่อใหญ่ชายล่ะ อีกุดใส่หางครับผม นั่น นี่ห่างกันมา บ่ไกลกันครับผม เพิ่นกำลังซัดครับผม ถืกลมกำลังซัด สนูกำลังดัง เดี๋ยวพ่อใหญ่ชายสิไปหยับออกจากกันก่อนครับ เดี๋ยวมันเชือกไปขวางกันงานเข้าโลด <laughs> ไปพี่น้องไปหยับออกจากกันก่อนครับผม นั่นครับพี่น้องผม ลมเทิงบ่ค่อยแฮงครับ นั่น ลมเทิงบ่มี โยกหาลมอยู่ครับ คุณพี่น้อง ตั้งขึ้นอย่างสวยงามครับผม ขึ้นดีดี นั่น เที่ยงที่นี่ที่นี่ ตั้งขึ้นจ้อก้อจ้อก้อครับผม ขึ้นไปหาดวงนั่นแหละครับ พุ่น บ่าวแม่ลูกผม อยู่ห่างจากกันบ่ไกลเด้อพี่น้องนี่ นี่ จะว่าผมย่านเสือกปาดกัน ถ้าเสือกปาดกันงานเข้าโลด เดี๋ยวผมก็สิได้หยับไปผูกหม่องใหม่ครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตามด้วยครับเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งพ่อใหญ่ชายแล่นบ่าวครับผม ฟ้าวแล่นตัวลมสิเบิดก่อน มันปลายเดือนมกราแล้วครับผม บัดนี้สิเข้ากุมภาเด้บัด ต้องฟ้าวแล่นครับ ผู้ใดมีบ่าวฟ้าวแล่นเด้อ สิบอกให้ครับผม